ตรัว
ถูกเลขอะไรฟิว ฮะถูกเลขอะไร เลขอะไรถูกเลขอะไร
255
เลขท้ายบ่
ครับ
กี่ได้กี่บาทอ่ะนะกี่ถูกกี่ใบ
2
ไหนมาดูกี่ใบสองใบ โอ้ได้8,000นะครับ
8,000
ตัวเลขน้องฟิวไหนดูอีกทีสองใกล้ๆดิ นี่นะครับเลขท้าย255เมื่อคืนนะครับน้องฟิว ได้โชคอีกแล้วครับท่านผู้ชม เนี่ยเลขนี้สวยสวยมากเลยตัว932255มี ไหนวะตรงไหนวะ932255เนี่ย มีคู่ละสองใบป่ะ อ๋อมีชุดละสองใบใช่ไหม
ครับผม
อ๋อเนี่ย คนเขามาถามหวยตัวไหนมากที่สุด
มันก็ทั่วไปครับพี่
ทั่วไปเหรอ
ครับผม
อ๋อ ไม่มีตัวไหน เยอะเป็นพิเศษ
ไม่ครับไม่มี
เหรอ ซื้อที่ไหนสองตัว
ซื้อที่นะจอมพระนี่แหละ
เหรอจอมผ้าเหรอ ฝันบอกหรืออะไรฮะป้า
ไม่ได้ฝันอ่ะ
เหรอ
ซื้อเลขพศใหม่พศเก่า
อ๋อพอซ้อใหม่
ประธานาธิบดีที่ต่างประเทศอายุ40
อ๋อประธานาธิบดีต่างประเทศ
คนที่40
คนที่46อะไรนะที่อะไรนะโจไบเดนนะได้ใช่ไหม อ๋อนี่คุณป้าอยู่จอมพระใช่ไหมครับ
ค่ะ46 ปีเอง
46 ปี
ที่เอาไปเผาน่ะ อายุ 46
อ๋อ 46มันก็คล้องเลยพอดีคล้องจองเลยเนาะ
เล่นหัวใหญ่ไหม
นางเล็ด แบบไหน
ที่ขายตอนต้นตาลน่ะ
แบบไหนนางเล็ดไหน
ขนมข้าวแตนน่ะ
ข้าวแตน
ของแม่ตะเพียนอะไรน่ะได้เอามาไหม
ถูกรางวัลอะไรพี่
ฮะ
ถูกอะไร
เลขท้าย255
255กี่ใบครับพี่เขาโชว์หน่อยโชว์หน้ากล้องผมหน่อย
5 ใบครับ
โอ้นี่นะพี่คนที่ไหนเนี่ย
คนจอมพระเนี่ยครับ
จอมพระซื้อที่ไหนครับเนี่ย
ซื้อในตลาดนี่ครับ
ในตลาดเลยฝันเรื่องไงฮะ
แม่แกซื้อ
แม่แกซื้อโอ้ได้โชคดีได้5
ครับ
ใบเลยนะ
ครับ
คนจอมพระนะครับ ป่า